มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วย ให้การช่วยเหลือ หรือถอนตัดต้นไม้ที่กีดขวางการจราจร ล้มทับบ้านเรือนประชาชน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกลางและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลางได้รับความเสียหายในห้วงพายุฝนเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่ตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี พันเอกสิทธิชัยสวคน ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมยุทโธปกรณ์ เลื่อยยนต์ ร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลกลางและประชาชนในพื้นที่ตำบลกลาง ช่วยกันเข้าทำการขนย้ายสิ่งของออกจากบ้านและรื้อถอนตัดฟันกิ่งไม้และต้นไม้ที่ล้มทับบ้านเรือนของประชาชน ทั้งนี้เหตุการณ์เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักและมีลมพายุพัดกระโชกแรงทำให้มีต้นไม้หลายต้นล้มทับบ้านเรือนประชาชนโรงเรียน วัดสถานที่ราชการรวมทั้งกีดขวางถนนภายในหมู่บ้าน ทำให้หลังคาที่มุงด้วยสังกะสีพัดปลิวเสียหายกว่าครึ่งหนึ่งของตัวบ้านซึ่งพายุฝนได้พัดถล่มทำให้บ้านเรือนในตำบลกลางได้รับความเสียหายกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนเมื่อทำการตัดกิ่งไม้และต้นไม้ออกจากตัวบ้านแล้วทางหน่วยและส่วนท้องถิ่นได้เร่งทำการซ่อมแซมบ้านอย่างทันท่วงทีให้กองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลกลางนำวัสดุและอุปกรณ์ในการก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านมาสนับสนุนพร้อมทั้งนำถุงยังชีพมามอบให้เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นซึ่งคาดว่าในการซ่อมแซมบ้านกว่า ยี่สิบ ครัวเรือนจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันจะแล้วเสร็จสมบูรณ์สามารถเข้าไปพักอยู่อาศัยได้ตามปกติทั้งนี้หากเกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวขึ้นในพื้นที่ประชาชนหรือหน่วยงานอื่นๆสามารถติดต่อมายังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก ให้เข้าดำเนินการช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า แปด หก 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 ห้า เก้า
แม้นเธอทุกข์จะรวมทุกข์
ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม
ช่วยซับน้ำตา
สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง
คืนรอยยิ้มมา
ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาคห้า
บนดวงหน้าเธอประชา
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ
ช น